สวัสดีทุกท่านครับวันนี้มาพบกับแนกก็เด็กนะทุกคนนะวันนี้ผมจะมาล่าพวกเด็กในเซิร์ฟ safe zone นะครับทุกคน ก็ผม kill ไป7ตัวแล้วอ่ะ ผม kill ไป7ตัวแล้วคนใช่ปะ kill ไป7ละ เดี๋ยว kill ให้แบบ เยอะๆเลย เหรียญนี้ได้มาจากการฟาร์มนะทุกคนนะฟาร์มก็เอาสามารถแลกนี่ได้นะครับนี่เห็นปะ แลกง่ายโห
เฮ้ยพี่อย่าทำตัวปัญญาอ่อนดิ
ฟาร์มโคตรง่ายเลยอะ
พี่อย่าทำตัวปัญญาอ่อนเขาปัญญาอ่อนแล้วพี่อย่าทำตัวปัญญาอ่อนเหมือนเขา
ตามผมมาก็ได้เซต 50 แจกนะครับใน 50นี้นะครับตามผมมาได้ 50 แจกนี่นะ
ถือว่าผมขอว่าอย่าเล่นกลเลย อย่าทำตัวปัญญาอ่อนพี่ดีมากพี่ พี่ไม่ฉลาดจ้ะ พี่คิดถูกไง
โดนผมเอากลรูดไปอะเรียบร้อยเลยอะ
พี่ไม่ทำตัวปัญญาอ่อน
ไม่เกี่ย
แต่พี่ทำตัวฉลาด
ปืน90 90หลมเหลือมั้งเนี่ย อันนี้ไอ้มินน่าจะออกแล้วนะครับน่าจะมีโปรชั่นใหม่เข้ามาละ เดี๋ยวผมเอาแม่งแล้วกัน เฮ้ย นี่แตกหนึ่งครับทุกคนปืนโคตรแรง โดนละไอ้นี่ใส่ปืน90โดน90แตก เฮ้ยไปเอา90มา เฮ้ย90แตก เฮ้ย ผมไอ้ปืน92กระบอกเลยว่ะทุกคน มาเด้มาเด้มาเด้เฮ้ย
อย่ารีอาดว่าเทียบ
มาเด้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย90แก้วว่ะ มันเล่น90กับเราอีกแล้วว่ะ โอ้90แตกเฮ้ย ถามว่าไม่มีเซ็ต90อ่ะมีนะครับแต่ว่าเป็นโปรชั่นนะครับแอดมินก็เปลี่ยนโปรชั่นใหม่แล้วนะทุกคนนะ แต่ปืนนี้ก็ยังดีอยู่นะ ปืนที่ผมเล่นเนี่ยสู้กับ90ใหม่ได้อะ โดน มันเบิ้ลผมตายแล้วโดนเป็นหนึ่งผมต้องรีบออกก่อน เฮ้ยโอ้โหผมแต่90ผมเสียแก ฝากรับมาแชร์ด้วยนะคนดูครับ ไอ้เหี้ย90ผมเหลือ1ว่ะ โดน1เมตรโอ้โหโคตรคม โดนกูละ โดนกูแล้วโอ้โหไม่เล่น50ใหม่นะคน อันนี้คือ50ใหม่คราวก่อนนะครับ ผมได้เล่น50ใหม่ว่ะ ไอ้50แรกกลายเป็น50แรกแต่50แรกดีมากเลยนะครับ แต่ว่าไม่รู้นะเห็นแอดมินบอกว่าปรับ rate เหรียญนะครับผมต้องไปฟาร์มดูให้เด็กๆดูว่ามันฟาร์มได้ง่ายจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะแอดมินเขาเปลี่ยน potion ไง มาดิผมได้50คองละ เฮ้ยมันล่อ10ยิงผมเฮ้ย90ยิงผม ผมรีบออกก่อน โอ้โหไอ้เหี้ยกูแตกเลย มาดิมาดิ โอ้โห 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 ลมกูไม่ยั้งเลยไอ้เหี้ย อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้เรากูดิ เฮ้ย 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 เฮ้ยเหี้ยโอ้โดน กูโดน โอ้โห ไอ้ตีกันนะตีกันนะทุกคนโอ้โห โคตรนัวเซิร์ฟเนี่ย ขออนุญาตเปิดเสียงนะครับนิดหนึ่งนิดหนึ่ง เฮียอะไรไง โอ้โห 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 เฮียเด็กในเซิร์ฟโคตรเยอะ
อ่านมาหนึ่งหนึ่งอ่านมาหนึ่งหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งคน
มาดิเฮีย เฮ้ย มาดิ มันไม่กล้าผมวะ ดูดิเหตุคนผมก็ไม่ลองใครหรอก เรียงตัวเลย
มามามา
โอ้ไอ้เหี้ยดูดิ
ทำไมเอาไมเอาไม
ลงกูแบบ ซับบัมซัมเบ้เลยอะ มันไม่ไหวกับพี่ว่ะน้อง
มามา
เฮ้ยมันไม่ไหวกู เดี๋ยวกูจัดแม่งเลย เฮ้ย
ดาบเดียวสิ้นสอง
เอาง่ายๆไม่มีใครไหวกูจริงอ่ะ เฮ้ย
จงจดจำชื่อกูไว้
มาแล้วครับน้อนๆ พี่มาละ
มาก็มาเถอะมึงอะโปก ไม่มีใครไหวกูจริงอ่ะ
มึงอะมาแตวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มาแตวรู้ตัวป่ะมึงมาแตวไอ้เหี้ยโง่
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยคมเกินน้อง
ว้าย
เย้ พุ่งมาใส่กูเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมมานะครับ เดี๋ยวผมฟาร์มให้ดูนะว่าไอ้เห็นว่าไอ้มิงเขาปรับฟาร์มอยู่นะ ลองไปฟาร์มให้ดูนะครับ ลองไปฟาร์มให้ดู ว่าเดทมันออกยากไหมอะไรยากไหมเงี้ยเดี๋ยวฟาร์มให้ดูนะครับ แต่ฟาร์มไม่ดูนะคนว่ามันออกยากไหมอะไรอ่ะ มันได้เงินนะ ต้องฟาร์มบอสดู เฮ้ยฟาร์มผีก็ได้เหรียญนะ อ๋อฟาร์มผีก็ได้เหรียญนะฟาร์มโคตรง่ายทุกคนดูดิ เซิร์ฟเนี้ยโคตรมันอ่ะแล้ว ดีครับผมดีครับฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะน้อง เฮ้ยฟาร์มมันจะได้เหรอวะ เฮ้ย เยสอะไรอ่ะ ของฟาร์มนะมีของฟาร์มด้วย damage เท่าไหร่นี่325เฮ้ยนี่35ทุกคนโคตรแรง ฟาร์มไม่ใช่เหรียญเนี่ยได้ของแบบยิงดูดิไอ้ damage ไอ้นั่นเท่าไหร่วะ โหแรงกว่าทุกปืนนะทุกคน ก็ประมาณนี้ครับฝากไว้ในแนวก็เหล็กนะครับทุกคนนะก็สนุกมากนะครับ เป็นแนวที่สนุกจริงๆนะครับแนวนี้ใครผมจะบอกให้อย่างนะครับเซิร์ฟนี้มี1อันนะครับคือ ฟาร์มได้เดี๋ยวแอดมินจะเริ่มใหม่นะฟาร์มที่1ได้600นะครับที่2ได้ที่3ได้เท่าไหร่ไม่รู้นะได้ที่2ที่2น่าจะได้ประมาณ300แหละประมาณนั้นแหละทุกคน ก็ฝากทุกคนตามมาด้วยนะครับทุกคนนะเป็นแนวคอเด็กเหมือน NewZ เลยนะ ประมาณนั้นทุกคนสนุกมากครับ